หากคุณกำลังต้องการออฟฟิศ สำนักงาน ห้องประชุมสำเร็จรูป คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ใช้เวลาติดตั้งไม่กี่ชั่วโมง ไม่เสียเวลาก่อสร้าง สามารถยกย้ายได้หลายครั้ง พื้นที่ภายในกว้างขวาง และความพิเศษ สามารถขยายต่อความยาวความกว้างได้ หรือจะกั้นห้องได้ ซ้อนสองชั้นก็ยังได้ โครงสร้างแข็งแรงทนทานเพราะเป็นเหล็กซิงค์ ผนังและหลังคามีฉนวนกันร้อนเก็บเสียง ไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ระบบไฟฟ้าและพัดลมดูดอากาศ พื้นปูด้วยกระเบื้องยางลายไม้ ประตูและหน้าต่างสามารถออกแบบได้ตามความต้องการ สนใจติดต่อ 089-999-5345